เมื่อก่อนผมเล่นการพนันติดการพนันคือไม่มีเงินนะครับเจ้าหนี้ก็ทวงก็เริ่มจากไม่มีเงินทุนครับมีอยู่60เหรียญครับเจ๊งมาหลายรอบแล้วครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็มาเรื่อยๆเลยครับประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับดีมากครับคนรู้จักเยอะมากครับภูมิใจมากที่มันผ่านมาอย่างนี้ได้ สวัสดีครับผมเต้ยสาธิตสถิราธิวัฒน์ครับตอนนี้อายุ 27 ครับเป็นเจ้าของร้าน Stick BBQ ครับ ครับตอนนี้ผมขายบาร์บีคิวอยู่ที่หน้าร้านนวดโรโยไทยสปาครับอยู่ฝั่งตรงข้ามระเบียงไทยครับในไทยทาวน์ครับ เริ่มทำตั้งแต่ประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ มาเรื่อยๆเลยครับดีมากครับคนรู้จักเยอะมากครับตอนนี้เม็กซิกันฝรั่งแล้วก็คนต่างชาติแล้วก็ คนไทยเยอะมากครับตอนนี้ที่เด็ดสุดผมขายอยู่3อย่างครับมีเนื้อหมูไก่ครับผมที่หลักๆก็คือหมูกับเนื้อครับไก่ก็ตามมาขายไม้ละ3ครับ4ไม้10เหรียญถ้าเป็นเนื้อก็ไม้ละ5 3ไม้12เหรียญครับ ก็คิดค้นเองครับผมก็ดูที่ไปเมืองไทยก็ดูหลายร้านรสปากผมก็ทำแบบตามที่เมืองไทยเลยครับแล้วคราวนี้ก็มาเปลี่ยนนิดหน่อยสูตรเด็ดก็คือผมจะหมักเอาซอสราดก็คือไอ้ซอสที่ผมทาครับไปหมักกับเนื้อ1วันครับพอจะมาขายผมก็ทาซอสมันก็จะทำไม่ให้แห้งเวลาเราแพ็คหรือ to go ไปเวลาเปิดมาน้ำก็จะเยอะกว่าเดิมร้านอื่นถ้าเวลาแบบเปิดออกมาจะแห้งผมว่าน่าจะอร่อยกว่าที่อื่นนะครับ
ชอบไก่ค่ะมันนุ่มแล้วก็น้ำซอสอร่อยดี
I guess I like the pork. Pork is really good, yeah.
My kids, they like the chicken steak, so it's good, very good, delicious.
จุดเริ่มต้นที่เริ่มขายเลยใช่ไหมครับ ที่บ้านก็มีภาระเยอะแม่เขามีก้อนเนื้อที่เต้านมครับเขาต้องผ่าบวกกับที่เมื่อก่อนผมเล่นการพนันด้วยอะไรเงี้ยติดการพนันทำงานร้านอาหารเนี่ยครับก็คือไม่มีเงินนะครับเอาเงินน้องมาเป็นหนี้เขาให้เต็มหมดทำให้แบบเสียเครดิตไปหมดเลยเจ้าหนี้ก็ทวงข้างหน้าตั้งแต่เริ่มทำวันแรกก็คือแบบตัดทุกอย่างเลยครับภูมิใจมากที่มันผ่านมาอย่างนี้ได้ครับ ผมขายอยู่ที่อเวนิว 26 ครับก็เริ่มจากไม่มีเงินทุนครับมีอยู่60เหรียญครับเจ๊งมาหลายรอบแล้วครับผมก็ไปซื้อไอ้มะเขือเทศที่ฟู้ดฟอเรสต์บาท99เซนต์นะครับแล้วก็สับปะรด2บาท99แล้วก็พวกเบลพวกอะไรลูก 2-3 ลูกมันก็ได้ประมาณ50ออเดอร์แล้วครับผมก็ซื้อไก่แพ็คหนึ่ง10เหรียญไปซื้อเตาแล็กซีประมาณ24เหรียญนะครับซื้อน้ำตาลปี๊บอะไรที่มาทำซอสทำอะไรก็ไปขายวันแรกไม่มีคนไปกับผมเลยมัน feel มันเหมือนอายมากครับผมขายตั้งแต่6โมงถึง 3-4 ทุ่ม3 ชั่วโมงแล้วไม่มีคนกินสักไม้ผมก็จะตัดใจเอ๊ะเอาไอ้50 ไม้นะปิ้งแจกคนให้หมดเลย ตลาดนั้นคนเยอะมากแล้วก็คนไม่มากินของเรา ผมก็แทบจะร้องไห้เลยครับสักพักนึงเขาคงเห็นควันนะครับ จุดประกายที่แบบว่าเอ้ยทำไมคนซื้อไอ้วันแรกอ่ะพอคนมาสั่งคนหนึ่ง4 ไม้ 10 บาทใช่ไหมครับควันมันเยอะเลยครับคราวนี้ต่อแถวมา 10 คนเลย50 ไม้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหมด วันที่ 2 มาก็หมด วันที่ 3 มาก็หมด100 ไม้ 200 ไม้หมด ผมรู้แล้วอ๋อมันเป็นเพราะควันครับแบบบางทีนี่แบบเป็นหลักพันไม้อย่างเงี้ยครับนอนแทบไม่ได้นอนครับเพราะเราไม่ได้จ้างใครครับและตอนนั้นโควิดเกิดใหม่ๆด้วยครับซึ่งคนไม่ออกจากบ้านครับแต่ของผมขายได้ ตอนนี้โควิดก็ทำอะไรผมไม่ได้ครับ ตอนที่ยังไม่มาขายไทยทาวน์ครับผมก็ไปเจอพี่คนหนึ่งที่เขาถ่ายวิดีโอไปให้เขาชิมว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันอร่อยช่วยโปรโมทให้ผมหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกเฮ้ย อันนี้มันน่าจะไปได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งคนไทยมาแต่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ10 บาท 20 บาทผมก็ไม่ส่งนะครับ20 บาทที่วัดไทยผมยังไม่ส่งเลยครับบางทีขับไปนู่นเกือบชั่วโมงครับเราให้ใจเขาครับเขาก็สั่งมันไม่เกี่ยวว่าถูกหรือแพงครับเพราะตอนหลังก็โปรโมทมาขายคนก็ตอบรับเยอะมากครับแล้วก็มีพี่ป๊อปเขาก็ช่วยผมช่วยอุดหนุนนะครับคราวนี้มันก็เป็นปากต่อปากปากต่อปากช่วงนั้นก็คนไทยก็เริ่มตามมากินก็มีพวกผู้หลักผู้ใหญ่เขาหนุนนะครับจากตอนแรกที่มันทำไปวันๆนะครับแต่ตอนนี้มันทำให้ผมคิดว่าทำยังไงจะส่งถึง50 รัฐได้ก็มีร้านอาหารติดต่อมาเยอะครับที่เขาจะไปขายอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะไปอย่างนั้นได้เลยครับมันตีตลาดได้เลย
First time. First time, it's super good.
สวัสดีค่ะ
เนาะ
ก็ส่วนใหญ่เพื่อนๆอยู่แถวไทยทาวน์อะเนาะง่ายต่อการมานัดพบกันที่ร้านนี้
มันก็ดีที่แบบมีสถานที่ให้แบบว่านั่งแบบเพื่อนฝูงมาจอยกันมา
ถึงก็โอเค
ใช
แบบว่า
่
มีกิจกรรมร่วมกันในตอนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มานั่งเม้าท์มอยกับเพื่อนๆ
ใช่
ก็ได้ค่ะบรรยากาศเย็นสบาย
อยากให้คนที่ยังไม่เคยลองชิมครับมาชิมได้ที่ร้านผมครับเบอร์ 323-719-9699 ครับโซเชียลมีเดียก็ Facebook Instagram ครับ เขียน Stick BBQ LA ครับเว็บไซต์ก็ www.stickbbqla.com ถ้าเกิดไม่อร่อยยังไงเดี๋ยวคืนเงินให้ครับ